ตอนนี้ปั๊มกินกระแสอยู่ที่ 139.3 นะครับ ตามไปดูแผงกันครับ ตามไปดูความไกลของแผงนะครับ บนหลังคาศาลานะครับ ตอนนี้เรา test กันอยู่ จากแผงไปบ่อก็ประมาณสัก50 เมตรครับ50 เมตรเนาะ แล้ว เลยแผงขึ้นไปครับ ไปดูเลยครับ นี่ท่อน้ำจากบ่อนะครับ มานี่ท่อน้ำมาแล้วครับ ขึ้นเนินประมาณ250 เมตรนะครับ ขึ้นเนินนะครับ นี่ขึ้นเนินนะครับ ตามทีมงานเราไปเลยครับ น้ำพุ่งทะลุถังไปนู่นแล้วครับ แรงของน้ำนะครับ ขนาดดันขึ้นเนิน ดันขึ้นเนินประมาณ200 กว่าเมตรครับ ระยะทาง200 กว่าเมตร แล้วก็แนวดิ่งครับ แนวดิ่งของถังน้ำนะครับ แนวดิ่งของถังน้ำ ดูครับความสูง อยู่เหนือหลังคา ศาลานะครับ ความสูงนะครับ อยู่เหนือหลังคาศาลานะครับ ก็ประมาณสัก20 เมตรครับ สาขาเอราวัณอยู่ที่สี่แยกเอราวัณนะครับ สาขาที่2อยู่ที่ สี่แยกบ้านทุ่ม ตำบลบ้านทุ่ม จังหวัดขอนแก่นครับ